กีฬาสดบันเทิงดีช่อง 24 true4u
ตามติดแพนเค้กห่มสไบขึ้นปกร่มฉัตรในบันเทิงพลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่าช่วงเย็นๆแบบนี้ครับอยู่กับพวกเราทั้งสองคนผมกีทัศชัยชนะอัตการครับ
บันเทิงพลาซ่า และซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
แน่นอนครับเจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ผ่านทางช่อง true4u Digital Free TV ช่อง 24 กีฬาสดบันเทิงดีครับวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมครับไปอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงครับมาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับสกู๊ปพิเศษวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องของความสวยงามที่เรียกว่าเหมือนออกมาจากนวนิยายเลยครับ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องพูดถึงซาร่าก็ได้พี่กี
ไม่ได้พูดถึงซาร่าเลยสักนิดหนึ่งครับ
อ้าวไม่ใช่ซาร่าหรอกเหรอ
พูดถึงสาวแพนเค้ก-เขมนิจของเรานะครับนางเอกของช่อง
อ๋อ
true4u ของเรานะครับหลังจากที่ล่าสุดนะครับช่อง true4u ของเราเนี่ยตกลงครับ
ค่ะ
ว่าจะทำละครน้ำดีที่มาเสิร์ฟตรงให้กับบ้านคุณผู้ชมนะครับกับละครเรื่องร่มฉัตรครับโดยมีคุณแพนเค้ก-เขมนิจเนี่ยมารับบทเป็นแม่วาดครับ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการรับบทเป็นแม่วาดครั้งนี้ของสาวแพนค่ะ
ครับผม
เป็นการพลิกโฉมแล้วก็เปลี่ยน character จริงๆ จากปกติเราจะเห็นแพนเค้กมาในมาดของสาวทันสมัย
ครับผม
เป็นสาวมั่นบ้างล่ะ ล่าสุดต้องสลัดคราบมาใส่ชุดไทยห่มสบายเฉียงค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เขาเป็นโปรเจกต์พิเศษด้วยนะพี่กีของทางช่อง true4u ของเราค่ะ เป็นการรวบรวมทั้งช่างแต่งหน้าช่างทำผมช่างภาพแล้วก็สไตลิสต์ระดับประเทศมารวมกันไว้
ครับ โอ้โห
หลายๆคนเห็นลุคใหม่ของสาวแพรแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ว่าสวยเหมือนออกมาจากในแบบว่าเทพนิยายเหมือนนางในวรรณคดีแบบนี้เลยนะ
พูดมาขนาดนี้แล้วซาร่าพี่ก็อยากเห็นแล้วนะครับว่าจะสวยขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับไปติดตามสกู๊ปพิเศษนี้ได้พร้อมๆกันเลยครับ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พลอยพาคุณผู้ชมมาดูเบื้องหลังการถ่ายปกนวนิยายอมตะเรื่องร่มฉัตรค่ะเป็นบทประพันธ์ของทมยันตีค่ะที่อนุญาตให้กับทาง true4u เป็นกรณีพิเศษเลยงานนี้นะคะก็เลยได้สาวแพนเค้ก-เขมนิจค่ะมาร่วมถ่ายทอดบทบาทด้วยบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวตามพลอยเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ พี่แพนค่ะถามถึงวันนี้ก่อนเลยเป็นยังไงบ้างคะกับการถ่ายหน้าปกแม่วาด
ค่ะ แม่วาดโอ้ยตื่นเต้นมากค่ะคือจริงๆเป็นคนชอบอ่านนิยายอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ก็เป็นนิยายเรื่องที่อ่านแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาอ่านอีกให้ละเอียดมากเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะให้รู้ character ของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอทราบว่าจะต้องมาถ่ายยังตกใจว่าอ๋อเราทำได้ขนาดนี้เลยนะ <laughs> คือเราสามารถมาทำเป็นปกแบบนี้ได้เลยเหรอก็ยังเซอร์ไพรส์มากนะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากวันนี้ก็เลยได้มาถ่ายเป็นปกของร่มฉัตรนะคะก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็น ชุดผ้าไทยที่สวยมากคือทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มจริงๆแล้วก็ให้ความสำคัญในทุกๆรายละเอียดจริงๆจริงๆเมื่อกี้ตอนถ่ายแบบก็ท้าทายมากเพราะว่าคือพอยิ่งเป็นชุดไทยวิธีการโพสหรือว่าอะไรมันก็จะค่อนข้างไม่เหมือนเราถ่ายแบบอะไรเงี้ยค่ะก็จะ หลุกหลิกอะไรมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมี character ของเขาซึ่งยากพอสมควรเหมือนกันค่ะ
เห็นเสือลงออกมาดีมากเพราะว่าเห็นนั่งอ่านหนังสือแบบว่าทีละบท
ค่ะ <laughs> ก็จริงๆพยายามค่ะก็พยายามอยากให้เป็นอย่างที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านในนี้ก็คืออ่านมาหมดแล้วแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชม ที่เป็นแฟนนิยายก็ต้องอ่านมาแล้วกันหมดเช่นกันนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะอยากให้ได้เหมือนอย่างที่เราคิดเอาไว้ด้วยค่ะ
ได้แต่ว่าจะมีนวนิยายออกมาก่อนใช่ไหมคะพี่แพนเค้ก
คิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะเห็นว่าจะเป็นแบบนั้นอาจจะได้เห็นนวนิยายก่อนกับปกใหม่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ตัวละครที่จะได้ชมกันเนี่ยก็จะเป็น ต่อไปค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างสนุกไหมได้รับบทมาเป็นแม่วาด
วันนี้ใช่ไหมคะก็
อ่า รับบทแม่วาดตื่นเต้นไหม
ดีใจมากค่ะก็ต้องขอบคุณทาง True ด้วยที่ นึกถึงบทประพันธ์เรื่องนี้แล้วก็นวนิยายเรื่องนี้มาแล้วก็หยิบขึ้นมาทำในยุคสมัยนี้ด้วยนะคะซึ่งละครพีเรียดเดี๋ยวนี้จริงๆก็คือมีให้ได้เห็นกันแต่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าอยู่ในใจของคุณผู้อ่านเยอะมากๆแล้วก็อยากได้มีโอกาสนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเรียกก็เป็นละครคุณภาพดีซึ่งทาง True เองก็เรียกว่า ต้องการอยากจะให้มีให้แฟนๆได้ชมกันค่ะก็ดีใจมาก ที่ได้ มีโอกาสได้ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
หลายเวอร์ชันนะครับมันดู มีมาแล้วแล้วก็ปังตลอดเลยเ
มีมาแล้ว
ค่ะ
รากังวลบ้างไหม
ทำให้กดดันตอนนี้แล้วค่ะ <laughs> ก็จะพยายามค่ะคือเนื่องจากว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูเวอร์ชันอื่นๆเลยแต่ว่าก็คิดว่าเราก็คงพยายามจะเป็นให้ได้ในแบบเวอร์ชันของเราให้ดีที่สุดละกันอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวคือพออ่านหนังสืออีกทีนึงอะไรเงี้ยมันก็จะต้องตีความกับโจทย์บทละครที่ออกมาผู้กำกับเองทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างก็อยากให้ได้เห็นกันอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เห็นการแต่งกายด้วยผ้าไทยชุดไทยอะไรเงี้ยแพนว่ามันก็เป็นเรียกว่าการปลูกฝังที่ดีไปอีกแบบหนึ่งก็อยากให้ได้ลองชมกันในเวอร์ชันนี้ค่ะก็ฝากติดตามนะคะกับปกนวนิยายนะคะเรื่องร่มฉัตรด้วยนะคะก็คงได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนนะคะส่วนละครก็เดี๋ยวจะมีเป็นช่วงๆต่อๆไปนะคะก็คงได้เห็นการประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆทาง true4u ค่ะ
โอ้โห ขอปรบมือให้กับความสวยงามของแพนเค้ก-เขมนิจครับ โอ้โหเรียกว่าตบมือกันทั้งสตูเลยทีเดียวนะฮะ
นึกว่า กำลังงงว่าแค่สวยทำไมต้องปรบมือด้วยคะไม่พอใจไม่พอใจ
ครับผม ก็เขาสวยอ่ะอิจฉาเหรอ
ใช่เพราะว่าสวยมากจริงๆ
ไหนลองทำท่าแบบสวยแบบไทย อันนี้ต้องไปเล่นเรื่องนางทาสนะครับ
<laughs> อย่าพยายามดีกว่า โอ้ ไม่ขนาดนั้นนะคะสำหรับแฟนๆค่ะถ้าอยากจะซื้อนวนิยายเล่มนี้นะคะรอซื้อกันได้เลยเดือนตุลาคมค่ะสำหรับนวนิยายเรื่องร่มฉัตรนะคะหน้าปกก็จะเป็นรูปของสาวแพนเนี่ยแหละ
ครับผม ถูกต้องครับ
จะจำหน่ายครั้งแรกในงานเทศกาลสัปดาห์หนังสือนะคะในเดือนตุลาคมนั้นเองก็อุดหนุนกันได้ค่ะ
ถูกต้องครับ แต่สำหรับละครเรื่องร่มฉัตรนะครับ ติดตามกันได้ทางช่อง true4u ของเรานะครับ ปีหน้าได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ
วันนี้นะคะเวลาของรายการบันเทิงพลาซ่าหมดลงแล้ว
ครับผม
ซาร่าและก็พี่กีต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ